เจอแบบนี้หงอสิครับ เบนซ์เรซซิ่งเจอเองกับตัว ดุกว่าผู้คุมก็แพท ณปภา ตั้งแต่ได้รับอิสรภาพออกจากเรือนจำ เบนซ์เรซซิ่งก็ตั้งใจที่จะหาเวลาอยู่กับลูกชายน้องเรซซิ่งให้มากที่สุด เพื่อชดเชยเวลาที่สูญเสียไปทำให้ถึงไม่ได้ไปเจอตัว ก็ได้คุยวิดีโอคอลก็ยังดีทำให้เราได้มีภาพน่ารักน่ารักพ่อลูกออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดหนุ่มเบนซ์ได้โพสต์รูประหว่างที่คุยกับลูกชาย โดยมีแพท ณปภานั่งอยู่ แล้วก็มีน้องเรซซิ่งด้วย ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็คงคิดว่าลงรูปอวดความน่ารักของลูกชาย แต่พออ่านคอมเมนต์ถึงกับลั่น เพราะหนุ่มเบนซ์เขียนว่า แม่แพทขึ้นเสียงทีหงอทั้งพ่อทั้งลูก ดุกว่าผู้คุมก็คุณแพท ณปภานี่แหละ ซึ่งน้าหลานสาวของแพทก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า โดนแน่ ด้านเบนซ์ก็ตอบว่า มอบเลย ทั้งนี้เบนซ์ได้เขียนข้อความเพิ่มเติมอีกว่า อยู่ข้างในเป็นถึงระดับพ่อบ้าน พอออกมาข้างนอกหงอเหมือนแมว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ